สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Heavy Metal Football นะครับ วันนี้อยู่กับผมน้าแหบและคุณโอ๊ตนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอ่าคู่บิ๊กแมตช์ของค่ำคืนนี้
ครับ
ของอ่าในศึกบุนเดสลีกานะครับเยอรมันอ่า
ใช่ อย่างที่เห็นในตารางนี่นะ
ครับผม
อันดับหนึ่งกับอันดับสองเจอกัน
อ่าเป็นทีมฟอร์มแรงแล้วอ่าก็คือ Bayern Munich วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ
ของ bayerleverkusen
ครับผม
มีเก้าคะแนนทั้งคู่
อืมชนะสามเกมรวดทั้งคู่
ใช่ แต่ว่าประตูได้เสียของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นดีกว่า
บาย ครับผมบาเยอร์ Bayer leverkusen นี่เป็นอ่าการคุมทีมของ xabialonso
ใช่ครับ
ส่วน Bayern Munich ก็เป็นของอ่าตูตูเชลนะครับ
ครับ ก็อ่า ผู้จัดการทั้งสองคนน่ะยังคุมทีมได้ไม่ถึงหนึ่งปีทั้งคู่เลย
ครับผมอืม
เพราะฉะนั้นอ่าแมตช์คืนนี้ก็จะเป็นการแบบทดสอบทีมครั้งใหญ่นะสำหรับทั้งคู่ก็คือ
ครับผม
เพราะว่าอลอนโซแกเข้ามา แกยังไม่เคยเจอกับทูเคลเลย
อ่า
อลอนโซเข้ามาเขาเจอกับยูเลียนไนโกสแมน
ครับผม
แล้วก็อ่าไนโกสแมนแพ้นะ แล้วก็โดนปลดเลย
อืม อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นยังไม่เคยเจอกัน
เป็นคนที่ทำให้ในคมันตนปลดด้วยอ่ะอืม
ใช่แต่สมัยที่อลอนโซเป็นนักเตะ Bayern Munich อ่ะอ่า thomastuchel เป็นผู้จัดการโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพราะฉะนั้นเคยเจอกัน
อ่า ครับผมแต่เจอเจอกันในในตำแหน่งที่ต่างกันอืม
นะ ใช่ ก็คือไม่ใช่เป็นผู้จัดการนะตอนนั้นนะชาบี xabialonso ปัจจุบันอายุ
ครับผม
สี่สิบเอ็ด
อืม
ส่วน thomastuchel อายุ ห้าสิบ ชาบี้ย้ายมาอยู่
อ๋อ
Bayern Munich ตอนอายุ สามสิบสอง นะ
ครับผม
เมื่อเก้า ปีที่แล้ว ใช่อยู่กับไบเยิร์นสามฤดูกาล
อืม
แกก็เป็นลูกศิษย์ของเป๊ปกาดิโอลา
ครับผม
เป็นลูกศิษย์ของโจเซ่มูรินโญ่
อ่า
และก็เป็นลูกศิษย์ของลาฟาเบนิเตส
ครับผม
<laughs> แกได้ความรู้เต็มๆ
ใช่
เกี่ยวกับทุกด้านของของการคุมการการแบบสอนนักเตะต่างๆ ก็เนี่ยทุกวันเนี้ยผมเจอคลิปการซ้อมของเลเวอร์นะ แล้วผมแบบโอ้ผมปลื้มด้วยอะแล้วผมก็แบบทึ่งอะว่าแบบ
อืม
โค้ชที่แบบ
อืม
มีความรู้เยอะอะแต่ว่ามีความเล่นได้ด้วยอ่ะก็คือแบบเพราะว่าโค้ชส่วนใหญ่ทำไม่ได้ไงแบบอย่างอย่างอย่างที่เราพูดไปเนี่ยลาฟาเบนิเตสโจเซ่มูรินโญ่ยังความสมัยเป็นผู้เล่นอ่ะไม่เก่งนะครับทั้งสามคนแบบค่อนข้างยังเก่งสุดๆก็คือแบบเป็นนักเตะธรรมดาอะไรเงี้ย
ครับ เออ อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบระดับสมัครเล่น
ครับผม
<laughs> แต่ว่าอย่างจาวีนี่คือแกระดับโลกอะ
ใช่
นี่นี่คือแกซ้อมทีมนะ
เพราะฉะนั้นแกสามารถเข้าถึงการซ้อมได้ได้ได้ดีกว่าคุณซื้อบางคน
แกสามารถทำให้ดูได้
เออเออเออ เอออย่างง่ายๆเลยก็คือ
<laughs> ใช่ก็คือถ้าเกิดนักเตะไม่เข้าใจอะไรนะแกเตะให้ดูเลยแกทำให้ดูเลยนี่เตะบอลท่านี้ส่งท่านี้
เออ กูขอ กูขออย่างเงี้ย
เออจับบอลแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแกสอนได้เพราะว่าอย่างอย่างเยอร์เกนคล็อปหรืออย่างแม้กระทั่งอย่างอาร์เซนเวนเกอร์แกทำไม่ได้นะครับเพราะว่านักเตะพวกนี้ไม่เก่งพอ
อ่าฮะ ครับผม อืม ครับผม
แต่ว่าเขาดีที่เขาแบบอธิบายตัวเองได้ได้เก่งอะไรเงี้ยแบบสอนสอนคนได้ดีอะไรเงี้ยแต่แต่กับชาบี้เนี่ยอะไรที่แกไม่สามารถสอนได้อะแกก็จะทำให้ดูได้
อืม ทำให้ดูเลย
แกได้ทั้งสองด้านไงของการสอนก็คือแกได้ทั้งทำได้แล้วก็ทั้งพูดได้และแกพูดได้หลายภาษานะ
ครับผม อ่าฮะ ครับ
ก็อย่างในคลิปนะแกพูดภาษาอังกฤษแต่ว่าแกคล่องภาษาเยอรมันด้วยแกพูดภาษาเยอรมันแล้วก็แกเกิดเป็นเกิดเป็น
อืม ครับผม สเปนโอ้พูดได้หลายภาษาด้วย
สเปนนะ แกก็จะได้แกก็ได้สามภาษาแล้วสามภาษานี่ชัดแจ๋วเลยที่ผมที่ผมได้ยินมาแบบแกพูดเก่งมากก็คือดีนะ
เออ ครับผม
สำหรับการเป็นโค้ชที่อาจจะสื่อสารกับ
อืม
นักเตะส่วนอ่า thomastuchel อ่ะเท่าที่ผมรู้ก็สองภาษาแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าอังกฤษนี่มันเป็นภาษาใจ
อังกฤษกับ อืม หลักๆอืม
ก็จะเป็นภาษาที่อ่าเกือบทุกคนใช้
ครับผม
และนี่ก็คือการซ้อมก็คือถ้าอยากให้ดูอ่า อ่า bayerleverkusen ซ้อมเราก็ต้องให้ดูตัวอย่างของ bayernmunich ซ้อมอะไรเงี้ยอย่าง
อืม
thomastuchel ก็จะยืนยืนดูทีมมากกว่าใช่
ยืนสั่งอืม
นี่คือความแตกต่างไงก็คือแบบโค้ชบางคนทำอย่างชาบี้ไม่ได้ไง
อืมฮึ
ตอนที่ผมเห็นชาบี้ซ้อมทีมเราบอกโอ้แบบแบบไอ้นี้ดีว่ะแบบคึกดี
เข้าถึงดีเข้าถึงดีเอ่อ
อาใช่ใช่รู้สึกเหมือน handmade นะเหมือนเป็นแบบสินค้า
อืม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 
ที่แบบทำด้วยใจอะไรก็แบบเออมันรู้สึกดีนะสำหรับนักเตะอะไรเงี้ยที่แบบโค้ชเข้ามาส่วนนี้ก็เป็นการซ้อมของอ่า
ครับผม อ่าฮะ
thomastuchel นะ
ครับผม
ก็จะแบบเงียบๆนิดนึง
ธรรมดาดูธรรมดานะดู
อ่า
ทั่วไปทั่วไป
basic basic ใช่ thomastuchel นะครับว่ายังไงแกจะโดนปลดไหมเพราะว่าแกเกือบนะปีที่แล้วอ่ะเอ้ยไม่ใช่ปีที่แล้วเอ้ยใช่ใช่ปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้วผู้ผิดฤดูกาลที่แล้วก็คือเพราะว่าบาเยิร์นไปได้แชมป์วันสุดท้ายอ่ะ
ใช่ อ่า ครับผม เกือบ <laughs> แกเกือบไม่ได้แชมป์นะนะ
นั่นที่สุดท้ายเลยด้วยนะ
ใช่ อ่าดอร์ทมุนด์แกไปทำอ่าแชมป์หลุดมือไปเองนะ
ใช่
ไม่งั้นทูเคิลไม่มีแชมป์ติดมือนะ
ใช่แล้วทูเคิลแกไม่เคยได้แชมป์บุนเดสลีกานะก็เป็นแชมป์แรกของเขาแล้วปีนี้ก็จะเป็นโอกาส
เออ นะ ครับผมอืม อือฮึ
ที่อ่าเขาจะได้แชมป์
ครับผม
แบบเต็มๆนะเพราะปีที่แล้วเข้ามาสายไปนิดนึง
อืมก็ถือว่าออกสตาร์ทดีนะครับ ก็อ่ายิงไปเก้าประตูเสียสองนะส่วนเลเวอร์คูเซ่นนี่ยิงได้ถึงสิบเอ็ดประตูนะ
ใช่เลเวอร์ยังดีกว่านะ
อืม ครับผม
เลเวอร์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ทำได้ดีอย่างก็คือเขาขาดอ่ามูซาดิอาบี้นะเขาขาดนักเตะที่
อืม สำคัญเลย
สำคัญที่สุดเลยสำหรับ
เกมลุกอ่าเกมนักเตะเกมลุกตัวสำคัญเลยนะเสียให้อาตันวิลล่าไปแล้วแล้วโอ้แล้วผลงานดีกับวิลล่าด้วยนะมูซาเดียบี
ใช่ก็คือเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของเลเวอร์แกเสียไปอ่ะแต่ว่าทีมยังผลงานดี
อืม ใช่
ก็คือถ้าเราดูจากสถิติการเล่นของเลเวอร์นะในปีหน้าก็คือจากปี
อือฮึ
สองพันยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยเราจะเห็นว่าอ่าการต่อบอลมากขึ้น
อืม
ก็คืออ่ามีการส่งกันต่อต่อต่อเกมอ่ะก็คือในฤดูกาลที่แล้ว สี่ร้อยเก้าสิบหก ครั้งต่อเกมเป็นอันดับห้าของลีกปีนี้เป็น
ครับผม
หกร้อยสี่สิบ ครั้งต่อเกมเป็นอันดับหนึ่งของลีกแล้วก็สอต่อบอลกันก็สิบ
อืม
สิบครั้งอ่ะก่อนที่จะเสียหรือก่อนที่จะยิงอ่ะก็คือปีหน้า
อ่า
เกิดขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครั้งต่อเกม อันดับหนึ่งของของลีกปีที่แล้วแค่
อืม
สิบเอ็ด ครั้งต่อเกม ก็คือเราเห็นได้เลยว่าผลงานที่ชาบี้เขาให้กับเลเวอร์เนี่ย ก็คือการเล่นสไตล์สเปนเลยนะ
อืม การเก็บบอลการอะไรอืม
การเก็บบอลที่ดีใช่และอีกอย่างก็คือแกเปลี่ยนการเล่นนะ เพราะว่าตอนที่แกเข้ามารับงานเลเวอร์เนี่ย xabialonso นะอ่าแกเข้ามารับงานตอนเลเวอร์อันดับ สิบเจ็ด
อือฮึ
ต้องเข้าใจว่าบุนเดสลีกามีแค่ สิบแปด ทีมนะ
ใช่ อยู่ในโซนตกชั้นอะอืม
และชาบี้อ่ะแกไม่ได้เข้ามาแล้วแบบเราต้องมาเล่นติกิตากะไม่แกเข้ามาแล้วแกเล่นตั้งรับต่ำแล้วแกเล่นโต้กลับ
อืม อืม
และแกแบบให้ให้เกมรับ เน้นเกมรับก็คือเซตเกมรับดีๆมีนักเตะที่คอยคอยตั้งรับเยอะๆ
อืม อืม
แล้วคอยส่งนักเตะอย่างเดียบี้และฟิมปอง
อืมเล่นเกมลุก
เล่นเล่นเล่นเกมรุกอ่าคอยโต้กลับสวนกลับอะไรเงี้ยแล้วคือมันได้ผลมันได้ผลแต่ว่าในฤดูกาลเนี่ยในในฤดูกาลยี่สิบสองยี่สิบสามเนี่ยไอ้ยี่สิบสี่เนี่ยอ่าเราได้เห็นอ่า
สวนกลับอืม ครับผม
xabialonso อย่างที่ทุกคนคิดเอาไว้ก็คือเป็นสไตล์อ่าชาบี้เฮอร์นันเดสหรือมิเกลอาร์เตต้าหรือเป๊ปกาเดียโล
อืม ครับผมอืม ไปเกาหลีอ่ะก็คือเก็บเก็บบอลเก่งอืม
คือ possession เก่งมากใช่ แล้วก็คือสร้างสรรค์ในการเล่นเก็บกัน เพราะว่าการเก็บบอลเขาอะ
อืม
ผมเห็นนะ pressing ไม่ได้เลยก็คือเขาเล่นบอล
อืม
one touch อยู่กลางสนามอะนักเตะทุกคนเลยคือ
อืม
โดนโดนบางนักเตะบางคนโดน mark สองคนสามคนน่ะก็แย่งบอลนักเตะไม่เพราะว่าเขาเล่นบอล
อืม
one touch ไงเขาเล่นบอลแบบส่งบอลให้เขาเขาก็ส่งคือเหมือนเหมือนเซอร์จิโอบูสเกตลองนึกภาพเซอร์จิโอบูสเกตหรือลอตลี่หรืออะไรประมาณเนี้ยก็คือเป็นนักเตะที่เล่นฉลาดและนี่รู้เลยอ่ะเพราะว่านักเตะชุดนี้ของเลเวอร์คล้ายๆกับฤดูกาลที่แล้ว
อืม อืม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  ครับผม อืม
สิ่งเดียวที่เปลี่ยนคือผู้จัดการ นักเตะพวกนี้ได้ความรู้จากผู้จัดการมาเต็มๆเลยนะ
อืม ใช่ฮะ
การเล่นเปลี่ยนไปเลยภายในหกเดือนอ่ะการเล่นเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ
เออ อ่ะ นักเตะหลายๆคนเอ่อค่าตัวเยอะเพิ่มขึ้นมาสาเลยนะ
ผมเห็นมีข่าวย้ายเยอะเลยนะนักเตะของเลเวอร์ชุดนี้
เออ ใช่ โดยเฉพาะกองหลังเนี่ยนะแล้วก็อย่าง
มาหลายตำแหน่ง
อย่างฟลิมปงนี่ก็น่าน่าจะเป็นนักเตะคนหนึ่งที่จะมีค่าตัวสูงนะ
นักเตะคนที่ค่าตัวเยอะขึ้นที่สุดน่าจะเป็นอ่าวิกเตอร์โบโนฟาเซ่นะ
อ่าคนนี้มันเป็นกองหน้าตัวใหม่เหรอ
ถูกต้องก็ย้ายมา ยี่สิบ ล้านยูโรนะจากเบลเยียม
อืม
ย้ายมาจากเซงกุยเลเซ่
อืม อ่าฮะ
ก็คือเป็นทีมเล็กๆของเบลเยียมนะอ๋ออ๋อเป็นทีมของเควินแมคคาลิสเตอร์ไง
ครับผม อ๋อ
อ่า
ที่กำลังจะเจอกับลิเวอร์พูล
ที่เป็นพี่ชายของอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ใช่
ในในยูโรป้านะ
นี่แกย้ายมาอยู่ bayerleverkusen ปีนี้นะยี่สิบ
เออแล้วก็
ล้านยูโร
ผลงานดี
จะอายุ ยี่สิบสอง สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบ มาจากไนจีเรียนะ ก็คือแกมีอ่า
อืม
สี่ประตูสองแอสซิสต์แล้วนะ
อืม
จากการเล่นให้กับเลเวอร์อ่าสามแมตช์แรก
ครับผม
ก็คือผลงานดีมากสำหรับนักเตะที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเอ่อถ้าเราดูการเล่นของเขาอะนะ
อ่าฮะอืม
ให้กับอ่า ผมก็จะจะจะดูดีไหมเพราะว่า มีคลิปประตูนิดหน่อยอะ
อ่า
ห้าสิบวิเราเดี๋ยวเรามาดูการเล่นของเขานิดหน่อยจากสามแมตช์แรก
อ่า เพราะว่าอ่ะ ดูคลิปแล้วอันตรายนะสำหรับอืม
สั้นๆเลยกัน
ครับผม
อ่ะ นี่คือเป็นลูกแรกที่แกทำให้กับเลเวอร์
อ่า
นี่ก็จะเป็นประตูแรกที่เราอ่ะ แค่นั้นพอ
ครับผม
<laughs> เสี่ยงครับสำหรับสำหรับ
เออก็คืนนี้ถ้าสมมติว่าใครมีเวลาก็อาจจะหาดูได้นะ
ใช่ เอาวิกเตอร์บอลเอาพูดพูดถึงไบเออร์เลเวอร์
เออ พอ พอพูดถึงพูดถึง
อ่า Bayern Munich กับ Bayer leverkusen อ๋อ
บิ๊กแมตช์คืนนี้
ก็เนี่ยเราถึงพูดถึงนี่ไงเพราะว่ามันเป็นบิ๊กแมตช์มันเป็นแมตช์ที่ใหญ่ที่สุดของสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้
เออ นะครับผม และด้วยการที่เราเป็นแฟนของ xabialonso ด้วยเรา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 คิดว่าเกมเนี้ยเป็นบทพิสูจน์ที่ที่ที่น่าสนใจนะสำหรับการเจอกับทูเคิลนะ
ผมว่านะนอกจากจะเป็นเราสองคนแล้วอะผมว่านะแฟนอ่า มาดริดเรอัลมาดริดนะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็แฟน Bayern Munich ก็สนใจชาบี้
ครับผม จ้องจ้อง
มันไม่ใช่แค่เราสองคนที่แบบติดตามอาชีพการเป็นผู้จัดการของชาบี้มีแฟนบอลเยอะมากในวงการฟุตบอลยุโรปเนี่ยนะ
ใช่ อืม ครับผม กำลังจับตามอง
จับตามองแกแบบโอ้โหแกแบบตอนนี้แกหล่อมากเลยนะสำหรับวงการอ่าก็คืออืม
อืม เนื้อหอมเนื้อหอม
แล้วก็คือแกอายุน้อยอ่ะแกเพิ่งอายุแค่สี่สิบเอ็ดอ่ะ
อืม แล้วที่สำคัญคือการย้ายไปอ่าการคุมทีมครั้งหน้านี้ของแกอาจจะได้เลือกทีมใหญ่ๆได้หลายทีมนะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีมต่อไปเป็นทีมใหญ่
<laughs>
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
เออใช่ครับผมก็เห็นด้วยนะจริง
เก้าสิบเก้าเพราะและอย่างทีมอย่างอ่า Bayern Munich และก็เรอัลมาดริดชอบเปลี่ยนผู้จัดการด้วยนะ
ๆใช่
ส่วนถ้าอยากจะมาลิเวอร์พูลนี่ต้องรอหน่อย
เออ
เยอะกันอีก สองสาม ปีนะ
ครับผม
ก็แต่ว่า ผมคิดว่าเราอ่ะน่าจะโอกาสยากที่สุดแฟนบอลลิเวอร์พูลนะน่าเราน่าจะมีโอกาสได้ชาบี้น้อยที่สุดเลย
ใช่ อืม
ผมคิดว่าเนี่ยแหละก็คงเป็นสองทีมที่พูดถึงเนี่ยเพราะสองทีมนี้เปลี่ยนเปลี่ยนบ่อยด้วยเปลี่ยนบ่อยด้วย
อืม ใช่ครับผม ลิเวอร์พูลก็อาจจะ
แล้วก็รวย
อาจจะใช้
<laughs> ใช่
ยังคอปไปจนหมดสัญญานะ
ใช่ แล้วสองทีมนี้ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกตลอดนะถ้าเกิดถ้าเกิดชาบี้จะเลือกเขาก็คงเลือกทีมที่ได้ลุ้นแชมป์เยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมใช่ใช่
อ่ะอีกคนหนึ่งที่เราไม่พูดถึงอ่ะที่จะเล่นในวันนี้
อ๋อ แฮร์รี่เคนเหรอ
แฮร์รี่เคน
อ๋อคนนี้ก็
อ๋อเดี๋ยวไปดูสถิติแกนิดหน่อยก็ได้
กองหน้าค่าตัวร้อยล้านนะ
อ่า อ่ะนี่ก็เป็นอ่าสองนักเตะที่ยิงเยอะทั้งคู่คนนี้ก็สามประตูจากสามเกม
อ๋อ สาม สามประตูหนึ่งแอสซิสต์นะ
ใช่ อ่าแกมีถ้าถ้าผมเห็นสถิติการเล่นของแกเกมมีหนึ่งประตูทุกแปดสิบแปดนาทีนะสำหรับแฮร์รี่เคน
อืมก็คือเกือบหนึ่งเกมอ่ะได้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 
อ่าเกมละหนึ่งประตู
หนึ่งเกมละหนึ่งประตู
และ thomastuchel อ่ะชนะเก้าแมตช์แล้วนะในบุนเดสลีกาจากสิบสองแกเข้ามาคุมได้แค่สิบสองเกมเองให้กับไปในบุนเดสลีกาอย่างเดียว
อืม อ่า ก็ถือว่าเริ่มฟอร์มดี
ใช่แกชนะเยอะนะ
เริ่มฟอร์มดีขึ้นมาแล้ว
ใช่แล้วก็อ่าไบเอิร์นอ่ะหลังจากชนะสามแมตช์แรกของฤดูกาลน่ะได้แชมป์บุนเดสลีกานะสิบสี่จากสิบเจ็ดฤดูกาลหลังสุด
โอ้ก็คือพลาดไปแค่สามครั้ง
มีแค่สามฤดูกาลที่เขาชนะอ่าสามแมตช์ละอ่าแรกแล้วก็ไม่ได้แชมป์
อืมสามารถแรก ครับผม
ส่วนอ่านักเตะที่อ่า ยิงเยอะให้กับไบเอิร์นอีกคนนึงคืออ่าแมทเทียสเทล
อ่า
แมทเทียสเทลนี่ก็ฝรั่งเศสนะเป็นชาวฝรั่งเศสใช่ใช่ก็ซื้อมาตอนเด็กฤดูกาลที่แล้วเอง
ใช่ครับเป็นกองหน้าดาวรุ่งนะ ครับผม
แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นปีนี้น่าจะได้เล่นเยอะขึ้นนะ
อืม ครับผม
ก็ต้องรอดูนะไบเอิร์นก็เป็นทีมชุดเนี้ยเขาบอกว่ามีนักเตะดาวรุ่งเยอะนะจาก academy เขาเลยอ่ะมีนักเตะคนหนึ่งชื่ออิบราฮิโมวิชด้วยนะ
อืม อ่าอ่าอ่า
จับตาดู
ครับผม
เป็นนักเตะกองกลางถ้าผมจำไม่ผิดกองกลางตัวรุกมันชื่ออิบราฮิโมวิชอ่าก็คือเขาบอกว่าเก่งแล้วก็มีอีกสองสามคนที่ตอนนี้ผมลืมชื่อไปแล้ว
เออ ครับผม
แต่ไบเอิร์นเนี่ยมีอ่านักเตะดาวรุ่งน่าสนใจ
ครับผม
น่าสนใจเยอะ อ่าส่วนส่วนเลเวอร์เนี่ยทำสถิติ ยิง สิบเอ็ด ประตูใน สาม แมตช์แรก
อืม
อ่า เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสร ก็คือไม่เคยยิงเยอะขนาดนี้
อ๋อ
สาม แมตช์แรก
ออกสตาร์ทดีมาก
เอาซะ นี่คือชาบีนี่คือแบบเขาเรียกอะไรนะก็คือเป็นผลลัพธ์ที่ได้จากการจ้างชาบี้เข้ามาเนี่ยก็คือชาบี้อ่ะถ้าใครไม่รู้นะ
ๆเออเออเออ
สมัยแกอยู่กับลิเวอร์พูลก็ได้ เพราะว่าตอนนั้นเราเข้าใจแกแบบอย่างลึกซึ้ง
ครับผมอืม
แกเป็นนักเตะที่ ไอ คิว สูง และแกเป็นนักเตะที่ไม่ชอบไม่ใช่สายปาร์ตี้อ่ะ
ใช่ อ่าอ่า
เขาชอบอยู่บ้านอ่านหนังสือฟังเพลงแล้วก็ดูเกม
ครับผม อืมอืม
football
ครับผม
นึกภาพออกมาว่าเป็นคนมนุษย์แบบไหนอ่ะก็คือเขาชอบอ่านหนังสือเวลาว่างๆใช่เวลาว่างๆเขาชอบอ่านหนังสือ
อืม อ่า สมาธิดีอะไรเออ ครับผม
เขาชอบอ่านเกี่ยวกับปรัชญาและประวัติศาสตร์และการแกสนใจเรื่องอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
หนังเรื่องโปรดของเขาเขาชอบดูหนังอย่างอย่างอย่าง The Godfather หรือ The Soprano หรืออะไรเงี้ยเขาชอบซีรีส์ชอบอะไรเงี้ยเขาชอบดูอะไรที่มันได้ความรู้
อืม ครับผม อืม อืม
ได้ได้แบบอ่าก็คือช่วยอ่ะช่วยให้เราฉลาดขึ้นอะไรเงี้ยก็คือเพราะฉะนั้นน่ะการที่เขาเป็นผู้จัดการที่เก่งอ่ะไม่แปลก
ครับผม ไม่แปลกนะทำงานหนักนะ
<laughs> ใช่มันไม่เหมือนแฟรงค์แลมพาร์ด
แกมีความรู้เยอะต้องบอกอย่างนี้เออ
หรือ หรือสตีเวนเจอราร์ด
อ่าก็คือสองคนที่เราเอ่ยมาเนี่ยอย่างสตีเวนเจอร์ราร์ดและแฟรงค์แลมพาร์ดแกไม่ค่อยดู football นะบางคน
เออผมว่าเขาดูเยอะผมว่าเขาดูเยอะกว่าพวกเราอีกด้วย
อ่า
แต่ว่าเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เขาเห็น
อืม
เขาตั้งใจดูหรือเปล่าเขาใส่ใจสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมหรือเปล่า
อืม อืมอืม
บางทีดูเพื่อดูเฉยๆอะเพราะว่าสมัยโดยเฉพาะในยุคที่แบบคนเล่นมือถืออะไรเงี้ยแบบสมาธิเราไม่ค่อยดีอะ
อืมอืม อืมอืม
แต่ว่าอย่างอย่างคนอย่างชาบี้อะเขาเป็นคนใจเย็นเขาเป็นคนที่แบบเขาถ้าเกิดเขารักอะไรชอบอะไรอ่ะเขาก็จะตั้งใจก็ก็ดีสำหรับคนที่จะมาเป็นผู้จัดการทีม
อืมอืม ครับผม
football
อืมครับผม
ใช่ก็คือเขาจะรู้อะไรลึก
โดยโดยเฉพาะสมัยนี้นะการเป็นผู้จัดการทีมที่ดีนี่ต้องแบบทำงานหนักด้วยอย่าง
โอ้ ล่าสุดไอ้ข่าวของผู้จัดการในสเปนน่ะของวิลาเรียล
ครับอ๋อ
ชื่อเอเซเอเซเทียนผมจำชื่อแรกเขาไม่ได้ชื่อเซเทียนน่ะแกเพิ่งโดนปลด
เซเตียนเออ ครับผม
แต่ว่าเขาตลกอยู่อย่างหนึ่งนะล่าสุดแกโดนปลดเขาเขาบอกว่าเหตุผลหนึ่งที่ต้องไล่ออกอ่ะเพราะว่าเขาไม่รู้ชื่อนักเตะของตัวเอง
ใช่ แกแกไม่รู้จักชื่อนักเตะตัวเองอ่ะโอ
ใช่ก็คือแบบเป็นผู้จัดการอยู่กับทีมมาปีหนึ่งอ่ะแต่ว่ารู้แบบเรียกชื่อนักเตะผิดอ่ะอย่างอย่างเขาบอกว่าเรียกอ่าอ่าโฮเซ่เลน่าโฮเซ่แมนโยเรน่าว่ามิเกลเรียกเขาว่ามิเกลอย่างนั้นแหละแบบอะไรเนี่ยก็คือแบบเขาไม่ค่อยใส่ใจไงเขาไม่ค่อยสนใจเขาแบบแล้วเขาบอกว่าชอบแบบหนีไปตีกอล์ฟชอบไปอะไรเงี้ยแบบอืมคุณเป็นผู้จัดการนะ
้ เออ เออ ครับผม อืม นั่นน่ะสิ
เป็นอย่างอย่าง xabialonso เนี่ยเขาจะออกอารมณ์เป๊ปกวาร์ดิโอลาหรือราฟาเบเนเตส
ครับผม ก็คือสายทำงาน
ทำทำงานอย่างเดียวเลยไม่ไม่ออกจากออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาตอนที่แกอยู่
ครับผม
bayernmunich อะแกมีเตียงในออฟฟิศ
อืม
ใช่ก็คือบาเยิร์นเห็นว่าแกไม่ค่อยกลับบ้านไง
อ่าฮะ
แล้วก็เลยติดตั้งเตียงให้ให้แกนอนในออฟฟิศไปเลยไหนๆก็ไหนๆละ
<laughs> ครับผม
แล้วแล้วแล้วเนี่ยก็คือคนที่เก่งที่สุดในโลกอ่ะส่วนใหญ่นะ
ต้องทำอย่างนี้เออ
จะเป็นอย่างนี้หรืออย่างน้อยเราก็ต้องมีผู้ช่วยหรือเป็นทีมงานที่เป็นอย่างนี้ใช่ที่ทำงานอย่างอย่างอ่าอลิสเฟอร์กูสันหรือเยอร์เกนคล็อปอ่ะอาจจะทำงานไม่หนักเท่าเป๊ปกวาร์ดิโอลา
ครับผม ที่ทำงานหนักเออ อ่าฮะ
แต่ว่าทีมงานเขาทำงานหนักอะไรเงี้ยแล้วก็เราต้องมีทีมที่ทดแทนเราได้อะไรเงี้ยชาบี้นี่ตัวตัวเองของเขาอ่ะเขาน่าจะสนใจ
ครับผม เออ ครับผม
เขาบอกว่าชาบี้เรียนรู้ภาษาเยอรมันภายในหนึ่งปี
อื ม
ก็คือระหว่างที่เพื่อนร่วมทีมอยู่กับ Bayern Munich อย่างเขาบอกว่าแฟรงค์ริเบรี่อยู่กับ Bayern Munich ตั้งหลายปีอ่ะยังพูดภาษาเยอรมันสู้ xabialonso ที่เพิ่งย้ายมาอยู่หกเดือนไม่ได้เลย
อืม โอ้สุดยอด
เพราะว่าเขาไม่สนใจแฟรงค์ริเบรี่นี่สายเที่ยวเขามีคดีเรื่องนี้ด้วยก็คือมีคดีทำอะไรกับอะไรผู้หญิงเออเยอะแยะอย่างชาบี้เขาไม่ใช่โอ้มีเรื่องเล่าคล้ายๆกับอา
อ่า ใช่ครับผม <laughs> ผู้หญิงเด็กเออ
xabialonso คือโยฮันกอร์กุป
อ่า
ถ้าใครจำโยฮันกอร์กุปได้คือเป็นนักเตะอ่าเป็นนูซีดานของฝรั่งเศสในยุคหนึ่ง
ครับผมใช่ หล่อเลยคนนี้
และและหล่อด้วยแต่ว่าตอนที่ไปเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสร่วมกันน่ะไปไปไปเล่นให้ทีมชาติฝรั่งเศสผมจำปีไหนไม่ได้ก็คือแกโยฮันกอร์กุปอะแกจะโดนล้อเลียนเพราะว่าแกชอบอ่านหนังสือและแกไม่ดื่มเหล้า
อ่า อืม อืม
ก็คือแกไม่ไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะ
เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนล้อเลียน
เพื่อนก็เลยล้อก็คือเพื่อนที่ล้อเขานะถ้าผมจำไม่ผิดนะก็มีอ่าคาริมเบนเซม่าเฟรงค์ริเบรี่
อ่า
แล้วก็ อ่า
พวกแก๊งปาร์ตี้นะ
เยอะ เอาชื่ออะไรนะที่อยู่กับอาร์เซนอลและแมนซิตี้อ่ะนาซารี
อ่านาสลีซังเนี่ย
แล้วก็มีอีกหลายคนน่ะแต่ว่าแบบล้อเลียนโยฮันโกกุปเพราะว่าโยฮันโกกุปชอบอยู่คนเดียวชอบอ่านหนังสือชอบดูหนังชอบอะไรเงี้ย
เออ ครับผม
ก็คือเขาเป็น introvert ไงแล้วคือแบบอ่านักนักเตะกลุ่มพวกนี้เขาไม่เข้าใจเขาเป็นสายปาร์ตี้เที่ยวอะไรเงี้ยเขาชอบแบบอะไรเงี้ยชอบสนุก
อืม ครับผม เออ ครับผม
และนี่ชาบี้เขาจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งก็คือเนี่ยคนพวกนี้เหมาะมากเลยที่จะมาเป็นผู้จัดการใช่
ใช่ อืม
นี่ก็จะเป็นออกออกเดินตามแนวทางของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเลยนะสำหรับชาบิลอนโซก็คือดูท่าทางแล้วแกก็
อืม ใช่ครับผม อืม
อนาคตแกชีวิตแกและแกไปไหนแกก็เป็นแชมป์นะ
ใช่
xabialonso เนี่ยแกไปทุกที่แกได้แชมป์ทุกอย่างด้วยแชมป์โลกเป็นมาแล้วแชมป์ยูโรสองสมัย
ถูกต้อง เออประสบการณ์แกเยอะมากนะ
ใช่ได้แชมป์มาแชมเปี้ยนลีก
กับลิเวอร์พูลอย่างเฉพาะเออ
กับเราด้วยโอ้แล้วแมตช์นั้นไม่น่าได้แชมป์อ่ะ
ใช่
เป็นเอซีมิลานที่เก๋สุดใน ในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยก็ว่าได้
เออ แล้วเป็นลิเวอร์พูลที่ธรรมดามากๆนะ
เออแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เรื่องอ่ะแต่เรา comeback กลับมาเฉย
เออ ใช่ครับ
และนี่ก็แกโดนอ่าไนเจเรียยองนะก็คือเป็นประสบการณ์ <laughs> เป็นประสบการณ์การการเล่นให้กับอ่าไอ
ทีมชาติอืม
ทีมชาติสเปน <laughs> ที่ไม่ดีนะแต่ว่าจบจบด้วยการได้แชมป์ชนะชนะเนเธอร์แลนด์
ครับผม ใช่
หนึ่งศูนย์ ในแมตช์ชิงนะ
อินเนสตายิงใช่ไหมอืม
และนี่ นี่แกก็ตัดสินใจเลือกดีนะที่จะมาคุมอ่าเลเวอร์เพราะว่าตอนที่แกคุมก่อนหน้านี้แกคุมเรียลโซเซียดชุดเล็กนะ
อ่าเลเวอร์คูเซน ครับผม
ก็คุมได้ประมาณเก้าสิบแมตช์ถ้าผมจำผิด
อืม
ก็ประมาณสองปี สองสาม ปีอะไรประมาณเนี้ยก็เป็นเป็นผู้จัดการที่ไม่มีประสบการณ์เลยนะแต่ว่าชาบี้กับเลเวอร์เขาอ่า
ครับผม จูนกันติด
จูกันติดใช่ก็ถือว่าดีนะสำหรับทั้งสองบัน
อืม นักเตะที่มีอยู่พอเล่นอ่าเล่นในในในแผนของของประชาพิเล่นในดิ
ใช่ ใช่ แต่ว่าต่อไปนี้ก็คือแนวโน้มก็คือแกจะอยู่กับทีมได้ไม่นานนะสำหรับชาบี้
อืม ใช่
เพราะว่าแกเก่งเกิน
ถูกต้องครับ
แกเก่งเกินไปก็คืออ่า
โดยเฉพาะยุคนี้นะยุคที่แบบทีมใหญ่ชอบเปลี่ยนผู้จัดการทีมบ่อย
ใช่ ใช่สี่สิบเอ็ดเกมให้เลเวอร์แล้วนะชาบี้ยี่สิบเอ็ดชัยชนะ
อืม
สิบเสมอแล้วก็สิบพ่ายแพ้
ครับผม อันนี้คือลีเวอร์คูเซ่นนะครับที่ที่ไม่ได้ลงทุนเยอะนะ
ใช่ สองจุดหนึ่ง ประตูต่อเกมใช้ยใช้ได้นะใช้ได้นะแต่ว่ายังเสียเยอะอยู่เสีย
โอ้
หนึ่งจุดสาม ประตูต่อเกมนะก็สำหรับเลเวอร์เลเวอร์ปีที่แล้วนี่ตกชั้นปีนี้ลุ้นแชมป์เราต้องเข้าใจนะ
ใช่ แล้วก็ปีปีที่แล้วก็เข้ารอบบอลถ้วยลึกด้วยนี่
ก็คือ อ่า อันนี้ผมจำไม่ได้นะเหรอ
เกือบรอบรองเนาะเออใช่
อันนี้ผมจำไม่ได้ ก็น่าจะดีแหละเพราะว่าผมชอบแก
ครับผม
แล้วเราก็วิดีโอเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันน่าจะเกี่ยวกับ
<laughs>
Bayern Munich และเลเวอร์คูเซ่นนะไบเออร์
ใช่ แต่ส่วนใหญ่ไปที่ชาบี้
ใช่ ส่วนใหญ่ก็คือสรุปแล้วนี่คือวิดีโอของ Xabi Alonso นะ
เออ
<laughs> นี่ไม่ใช่วิดีโอของอ่าอ่ามิวนิกหรือเลเวอร์คูเซ่น
คู่ อ่าคู่บิ๊กแมตช์ในคืนนี้
ใช่อย่างอย่างอย่างคู่เนี้ยเขาก็มีอ่ามีนักเตะสองคนที่น่าจับตาดู ก็คือเป็นนักเตะที่เหลือที่สุดในลีกทั้งคู่เลย
ครับผมฟริมปง
ก็จะได้เจอกัน อ่า
ฟริมปงกับอฟองโซเดวิส
ใช่ นี่คือเขาให้ดูประตูที่อ่าเลเวอร์กับบาเยิร์นทำได้ แล้วมันคล้ายๆกันเป็นจังหวะโต้กลับของเดวีแล้วก็จังหวะโต้กลับของฟริมปอง
อ่า อ่า
แล้วก็คือช่วยให้ทีมอ่าได้ประตูอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นการเล่นที่อ่าสองทีมน่าจะเล่นคล้ายๆกันน่าจะเป็นเกมที่สนุก
คล้ายๆกัน
เพราะว่าทั้งสองผู้จัดการชอบเล่นเกมรุกนะ
ใช่
นี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเกมคืนนี้
ครับผม
ก็บิ๊กแมตช์
โอ้ก็
แต่ว่ามันเร็วไปที่จะตัดสินว่าจะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าผ่านไปแค่สามแต่ว่า โอ้โหก็อ่าออสตาร์ดีทั้งคู่
ใช่ครับผม
แล้วก็แนวโน้มดูเหมือนจะได้ได้พอจบด้วยกันน่าจะอยู่แบบ
อ่า
อยู่อยู่อ่าอยู่
อยู่ในอยู่อยู่ในตำแหน่งที่ดีอืม
อยู่ในอันดับที่ ที่ค่อนข้างสูงนะทั้งสองฝั่งนะ
ครับผม แล้วก็คืนนี้น่าจะได้ดูเกมที่มันนะผมว่านะ
โอ้ต้องมันแหละ เพราะว่าบุนเดสลีกาไม่มีอ่าไม่มีเกมไม่มันนะเด้
ใช่ไม่ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าใครดูบอลเยอรมันน่ะ ก็คือเขาทุกทีมอ่ะเล่นเกมรุกหมดเลย
ใช่
<laughs> ไม่ไม่ค่อยมีทีมตั้งรับนะที่เยอรมัน
ก็จะเป็นเกมเปิดนะเออ
ใช่เพราะฉะนั้นเขาจะมีนักเตะที่ทำประตูเยอะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีอ่าทีมที่ทำประตูที่เสียประตูเยอะๆก็จะเป็นลีกสไตล์เนี่ยนะ
ครับผม อ่าฮะ
อย่างอย่างทีมชาติเยอรมันจะมีปัญหาตรงเนี้ยนะ ก็คืออ่าไม่มีเกมรับ
อืม ครับผม
เกมรับไม่ค่อย
เสียประตู
<laughs> เพราะว่าลีกเขาไม่มีไม่มีซ้อมรับกันเลยนะ
อือฮึ
แต่ว่าเออผมว่านะ คู่นี้ก็จะเป็นคู่ที่แบบช่วยตัดสินแชมป์สำหรับสำหรับบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้โอ้ถ้าเลเวอร์ชนะขึ้นมานี่มันเลยนะ
อืม ครับผม ดอร์ทมุนด์ไปอยู่
ต้องลุ้นให้เลเวอร์ชนะอ่ะถ้าใครที่ไม่เชียร์
ดอร์ทมุนด์
Bayern Munich
ดอร์ทมุนด์ปีนี้ฟอร์มไม่ดี
โอ้
ออกสตาร์ทไม่ดี
อันดับเท่าไหร่เอ่ยไบไอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
โอ้เจ็ดยังไม่เห็นเลยเนี่ย
อืม อันดับเก้าเหรอ
ไปเก้าเลย
ชนะหนึ่งเสมอสองแต่ยังไม่แพ้
เสมอสองอ๋อยังไม่แพ้
เออ
เอ้ย เกมลุก
ไม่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 รู้นะ แต่ว่าบางทีในในบุนเดสลีกาเราสังเกตป่ะว่าท้ายฤดูกาลกับต้นฤดูกาลเป็นคนละทีม
เออ
แบบจะเปลี่ยนได้เลยนะ
ใช่ครับผม
จะเกิดขึ้นประจำเลย เพราะว่าฤดูกาลสุดท้ายที่เล่นขอบคุมดอร์ทมุนด์เป็นเหมือนกันเลย ครึ่งแรกของฤดูกาลดอร์ทมุนด์อยู่ในโซนตกชั้น
อืม อืม
ส่วนอ่าครึ่งหลังอ่ะดอร์ทมุนด์เป็นทีมที่ฟอร์มดีที่สุดในลีกเลย
ครับผม
ก็คือเพราะว่าอาจจะมีพักเบรกด้วยนะพักเบรกช่วงหน้าหนาวอะไรอาจจะช่วยนะ
เออใช่ใช่ ครับผม
เออก็สนุกนะบุนเดสลีกา
เออใช่
ยังไงก็ตามเกมนี้น่าจะมันไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะ
ครับผม ก็คือดูได้เลยทุกเกมเลยบุนเดสลีกานี่จะได้เห็นเกมลุกเยอะนะ
ใช่ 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 เราไม่เชียร์ทีม เราเชียร์คน
โค้ชครับวันนี้เราเชียร์โค้ช
เราเชียร์โค้ชครับ เราเชียร์ชาบี้ใช่ถ้าชาบี้คุม
ใช่
Bayern Munich เราก็น่าจะเชียร์บาเยิร์นนะ
ถูกต้อง ก็เป็นโค้ชคนหนึ่งที่เราอยากให้มาคุมลิเวอร์พูลนะอย่างที่เราพูดมาตลอด
ใช่โอ้ตอนที่มีข่าวกับเจอราร์ดอะเราแบบเราแบบ
เศร้านะ อุ้ย
โอ้เราไม่เห็นด้วยนะ
ใช่
เราแบบเถียงแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยกันทุกคนเลยนะที่แบบที่กับผลักดันเจอราร์ดให้เป็นผู้จัดการคนต่ออะเราแล้วเราคนแรกเลยอะที่ที่ผมต้องใช้เอาไว้แบบหยุดเจอราร์ดก็คือผมผมผมต้องบอกว่าอลอนโซดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย
และที่ อืม อืม ถูกต้องถูกต้อง
ก็คือใช้อลอนโซเหมือนเป็นโล่อะไรอย่างเงี้ยแต่ปัจจุบันอะแกเก่งกว่าที่เราคิดเอง
อือหือ
<laughs> แกเก่งมากเลยนะ
แล้วดูดูเหมือนเจอร์ราร์ด
ใช่แล้วพอแกอายุน้อยอ่ะแล้วเพิ่งคุมไม่ถึงหนึ่งปีเลย
ใช่ครับผม อยากได้จริงๆนะจริงๆแล้วอะอยากให้เป็นคนต่อไปจากคล็อปเลย
ใช่ใช่จริงๆ แต่ว่ายากเพราะว่าทีมใหญ่กว่าเราต้องการแน่
ถูกต้อง แล้วจังหวะอาจจะไม่ไม่ตรงกันเออ
นะก็คือ
อ่ะเยอร์เกนเขาก็ยังไม่เลิกส่วนเขาก็เริ่มมีทีมใหญ่มา
อืม ใช่ ไม่เนี่ย มีข่าวเยอะเกินจะต่อสัญญาด้วยอ่ะ
อ่ะ
เออก็อันนี้ก็อ่ะได้ได้
ก็ไม่แต่ไม่เป็นไร แต่คืออ่า
เอออายุแค่สี่สิบเอ็ด
ใช่ผม
ไม่แน่เดี๋ยวเรอัลมาดริดหรือ bayernmunich อาจจะปลดแกก็ได้
ใช้ไปก่อนอ่า
อ่ะให้แกได้ประสบการณ์กับทีมใหญ่ทีมอื่น
ถูกต้อง เดี๋ยวค่อยมาคุมเรา
ให้ไปไปล้มเหลวกับทีมอื่น
เออ
ไปพา bayernmunich ตกต่ำไหม ไม่รู้
ใช่
อันนี้เราไม่รู้แต่ว่าเราชอบแกแล้ว
อ่า ใช่ครับผม
ชอบสมองแก
ถูกต้องแล้วก็อยากเห็นว่าอ่าอยากเห็นแกมาเป็น
ใช่
อ่าผู้จัดการทีมคนหนึ่งนะ
ใช่ ใช่ผมว่าก็คือนอกจากเป็นโค้ชที่เก่งแล้วอ่ะเขาเป็นคนดีผมชอบโค้ชตรงนี้ด้วยนะ
ของลิเวอร์พูล เนาะ แล้วก็เคยพาเคยมีประสบการณ์
ใช่ สำคัญนะ
เคยเคยเคยมีประสบการณ์ที่ดีร่วมกันกับลิเวอร์พูลด้วยนะเออ
ใช่สำคัญนะสำหรับแฟนลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเนี่ยมักจะรักโค้ชมากกว่านักเตะ
ถูกต้อง
เราเราเป็นโรคจิต
ใช่ครับผม
ก็คือโค้ชนี่เป็นเหมือนพ่อเป็นเหมือนพระเจ้า
นักนักเตะไม่ค่อยสำคัญสำหรับอ่าอ่าอ่า
สำหรับพวกสำหรับแฟนลิเวอร์พูลส่วนใหญ่อะก็คือเราเพราะฉะนั้นโค้ชสำคัญ
ใช่ เราโดนนักเตะ
ผู้จัดการนี่สำคัญมาก
เราโดนนักเตะทิ้งประจำไง
อันอันนี้อันนี้มีสวย
ส่วนใหญ่ เออ
<laughs> อันนี้มีสวยอ่ะ
อ้าว
ยี่สิบสามนาที
ใช่ครับผมก็เป็นเรื่องราวเล็กๆเกี่ยวกับบิ๊กแมตช์คืนนี้นะครับแต่ก็จะเป็นเรื่องราว
นะ ใช่ วงเล็บ xabialonso
แต่เรื่องมันจะเป็นเรื่องราวของชาบีอลอนโซมากกว่าก็คือเป็นกุนซือที่น่าสนใจแล้วจริงๆก็คือ
ใช่ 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 พูดถึงบุนเดสลีกาไม่ได้ถ้าเราพูดถึงบุนเดสลีกาเมื่อไหร่เราก็ต้องแบบหันไปมองชาบี้อลอนโซตลอด
ถ้าสมมติ อืม ครับผม ถ้าสมมติว่าใครชอบดู football อ่ะ ลองดูเลเวอร์คูเซ่นอย่างนี้
อ๋อเพราะว่าทีมเขาเล่นสนุกด้วยสนุกด้วย
อ่า ใช่ผมแล้วแล้วคือทุกคนอ่ะอ่าเขาเรียกมีอิสระอิสระในการเล่นได้สวยนะ
ใช่โอ้ชาก้าเล่นดีชาก้าได้บอลต่อเกมเยอะมากแกเป็น playmaker ให้กับอ่า
เออ ครับผม
bayerleverkusen นะอ่าก็คือแบบทุกคนที่อ่าชาบี้ร่วมงานด้วยมักจะเก่งขึ้นพัฒนาอะไรเงี้ย
ครับผม อืม ครับผมอืม
อันนี้น่ากลัวนะ
อ่า
อันนี้ก็แนวโน้มจะเป็นเหมือนเป๊ปกวาร์ดิโอล่าชาบี้อลอนโซใช่
ใช่ครับผม
อ่ะ
อ่าโอเคก็วันนี้ใครดูถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับวันนี้ผมนายแหบและคุณโอ๊ตลากันไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ